เอ้ย บ้านหลังนี้มันมีอะไรน่าขโมยนะ ฉันเฒ่าแก่แล้วอายุคราวพ่อคราวลุงและโอ้โหไม่ใช่พ่อไม่ใช่ลุง อายุคราวป้าคราวยายแล้ว ตอนนี้ฉันอายุ แปดสิบเก้า ปี และฉันจะไปขโมยหนังยางเพื่อนบ้าน โอ้โห เราแก่ขนาดนี้ เราก็ขโมยไปเลยสิคะปั๊บเข้าให้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะมื้อนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Angry Grand Run เองยูฮู และในครั้งนี้ผมสิพาทุกคนมาลองเอ่อสวมบทเป็นคุณยายนะครับเนาะคุณยายนี่เขามีขี้ลักขโมยครับทุกคนเขาเป็นคนขี้ลักขโมยบ้านหลังหนึ่งที่นี่เขาก็จังสิแล่นหนีบัดนี้ และอีกอย่างครับทุกคนเกมนี้มันก็เป็นเกมในตำนานแล้วนะครับเนาะเป็นเกมที่ผมเล่นเอ่อในแท็บเล็ตตั้งแต่อยู่ป .สี่ ครับทุกคนเอาละเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเนาะไปเล่นกันเลยดีกว่า Tap to play คุณยายขโมยหนังยางเพื่อนบ้าน อะจึบได้มาแล้วหนึ่งเส้นก็ไปเลยสิครับ Swipe up to jump นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวการบอกนะครับเนาะว่าในการเล่นครั้งแรกเขาต้องก้มหรือกระโดด อันนี้จะเป็นป้ายโอ้โหมีป้ายเราซะด้วย เอาละครับ swipe left and right to turn corner อันนี้เขาจะบอกให้เฮาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับทุกคน อื้อหือเลี้ยวไปเลยนะฮะ อันนี้มันเป็นด่านแบบสไตล์ฝรั่งเศสครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่ามีหอไอเฟลอยู่ข้างหน้าเฮานะครับเนาะ ในการเล่นของเฮาก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาของโทรศัพท์ได้พร้อมครับ และสามารถเตะคนได้ด้วยนะฮะจึ๊บเตะซ้ายเตะขวา คุณย่านี่เป็นนักมวยเก่ามาก่อนครับทุกคน อาระเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เอ่อคูณหนึ่งนะครับเนาะคันเฮาสามารถเก็บ เอ่อตัวเลขคูณนี้ได้ก็สิสามารถเพิ่มความเร็วได้ประมาณนี้ครับ โอ้โหยังนะยังอ่ะอื้อหืออื้อหือ พาพา แสดงว่ามีคนอันนั้นได้นี่เออก้มลงก่อน มีคนจัดงานอย่างบางอย่าง เดี๋ยวใส่ครับทุกคน ก้มลงเลยอะจู้ อะจู้เอา F ไปก่อนนะฮะไฟเลทนะฮะ โอ้โหโอ้โหตามป้ายอันนี้ โอ้โห ถือสวา ตาย อันนี้ก็เป็นเพจครับทุกคนขั้นเฮาอยากเกิดใหม่โดยที่บ่ต้องอันนั้นนะครับเนาะเฮาก็สามารถกดเพจได้ครับแต่เพียงแค่นั้นมาพอครับทุกคน เวลาในการเล่นของเฮานี่ เวลาเฮาเก็บเงินเฮาก็สามารถเลือกซื้อตัวละครได้ครับบ่ว่าจะเป็นคุณยายแต่งตัวแบบนี้นะครับเนาะหรือจะเป็นคุณยายแบบแต่งตัวแบบอีกแบบนึงนะครับเนาะอันนี้ก็สิเป็นการแต่งตัวของคุณยายนะครับเนาะโอ้โหกล้วยนี่มันยังมีถึงปัจจุบันบ่ครับ เพราะว่าตอนเป็นตอนผมเป็นเด็กน้อยนี่กล้วยมันก็ยังมีอยู่ครับทุกคนนี่แหละผมปลดล็อกตัวนี้ล่ะโคตรม่วนเล่นสนุกสนุก เอาเป็นว่าเฮาลองเล่นอีกตาหนึ่งครับทุกคน อ้ายมาแล้วจ้า คุณยายพร้อมออกกำลังกายอะเจ้าโอ้โหกระโดดอู้อย่าให้มันออกไปได้อือออกไปได้คือเก่าอื้อหือมีกบพร้อมมีกบพร้อมโอ้โหมันตัวอะไรล่ะเนี่ย อยากที่ทราบว่าทางหลวงนี่มันยังมีแบบ เอียงกันไว้ให้เฮาออกอีกต่างหากครับทุกคน ประชาชนก็แบบแปลกๆพร้อมอื้อหือเตะไปเลยครับฟงไปแบบไกล เอาเงินครับเอาเงินโอ้โหลืมเอาตัวไอ เอาละครับไม่ต้องกลัวอะไรเพราะไม่มีอะไรสามารถฆ่าเราได้เพราะเรามีเกราะกำบังแต่อีกไม่นานมันก็จะหมดโอ้โหหมดแล้วครับทุกคน อะจึ๊บกลมได้พร้อมเออเอาไอก่อนเอาไอก่อนอู้ เหลือ E L D นะฮะ จึ๊บ เตะเตะ เตะเข้าให้ ตัวนี้ ผมก็บ่รู้ว่ามันคือตัวอีหยังนะครับเนาะตอนแรกนึกว่าประชาชน เป็นว่า เล่นไปก่อนนะโอ้โหมีสามแยก ซ้ายอุ้ยอุ้ย ชืบ ซ้ายอีกที โอ้โห ซ้ายอีกทียังไม่ทันระวังก็จำป้ายอันนั้นซะเลย โอ้โหครับทุกคน พันสองร้อยยี่สิบห้าเมตรเขาแลนไปได้ถึงขนาดนี้แล้วเงินที่เขาได้คือสองร้อยห้าสิบพอที่สามารถปลดล็อกตัวละครอื่นได้บ่ไปเบิ่งกันเลยดีกว่าซึ่งเท่าที่เบิ่งแล้วนะครับเนาะตัวละครเท่านี้ราคาค่อนข้างที่สูงครับทุกคนซึ่งเงินเฮายังบ่ทันพอครับสามร้อยหกสิบบาทเฮาต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับเนาะคันไผอยากเล่นก็สามารถโหลดเล่นได้ครับทุกคนเป็นเกมที่แบบสนุกอีหลีครับ ก็ถือซะว่าเป็นเกมในตำนานที่เล่นที่ยังมีการอัปเดตมาเรื่อยๆครับทุกคน เอาเป็นว่ามาเล่นตาสุดท้ายก่อนที่จากกันไปครับทุกคนไปเลยกันเลยดีกว่า ยาฮูไปแล้วจ้า กระโดดสเต็ปหนึ่งเอา L ก่อนเอ้ยโอ้โหยเอา เอ้ยโอ้โหยเอา เอ้ยโอ้โหยเอาว่าเอาว่าหันมันว่าได้บ่ โอ้โหถือซะว่าพลาดไปแล้วนะตัว L ของเรา เอาละครับยังมีคนมาเอาผ้าม่านกันไปสามแยกอีก โมโหและเตะเลยเตะเลยอืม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 นี่ มองยางมีบ่ยางยางกลางถนนอีกต่างหากไอ เอา L ก่อนนี่ได้แล้วนะฮะเหลือตัวสุดท้ายตัวดีนะฮะ เงื่อนหนีแม่งก็เป็นอยู่กับจุ่มเดียวโอ้โหอะไรเนี่ยอือหือได้ทอง ได้ทองไปแล้วครับทุกคน อุปสรรคเขาค่อนข้างจะเยอะครับเพราะว่ามันมีหม่องแย่กันอยู่เล็กน้อยก็คือ หม่องตูตูคนที่ถือผ้าม่านมากันไว้นี่ละ เป็นว่า เล่นไปเรื่อยก่อนก็แล้วกัน จุดอันตรายที่สุดก็คือ จุดหม่องเอียงโทรศัพท์เดี๋ยว นี่ละมองนี่ละ เอ้ยมีกบที่คอยจะกัดเราได้ด้วยนะฮะ ก้มลงก้มลง ตัวสุดท้ายอ้าว ต้องหันกดเลื่อนขึ้นแล้วมันบ่ขึ้น เอาไหมเอาไหมเขายังสามารถที่จะเอาตัวดีได้ไหมเขา อะจืบก้ม มาเลย เอ้ยคุณยายคนนี้มันบ้าไปแล้วเตะเราเอื้อ เตะไปเรื่อยไม่ต้องเว่ามาก ฉันเตะได้ทุกคนแหละ กระโดดไปก่อน เอาตัวดีขึ้นนั่นมาเถอะ เอาเอาอย่าฟาดอย่าคาดเฮ้ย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 อะไรอะอะไรเออโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรเออโอ้โหโอ้โหโอ้สไลด์สไลด์โอ้โหมีไดโนเสาร์ครับทุกคนเอาละฮะ เก็บตัวอักษรครบไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาหัวใจไปก่อนนะฮะอันนี้เป็นตัวกอกำบัง ว่าให้เฮาตายไง ได้จีเบิร์ดแล้วอือหือ อือหือได้เรียบร้อยโอ้โหมันเร็วมันเร็ว เร็วเกินไปไหมเร็วเกินไปไหม สาวขวาหลายสายดี นี่นี่อืมอืมอืมไดโนเสาร์ เอาละฮะเรียบร้อยอือหือ ปาดเงินเข้าใจบอกหลายสี่ร้อยแปดสิบแปดแล้ว อะไรอะไรอุ้ย เดินไม่ดูตามาตาเรือ ตายซะงั้น ก็เป็นจะได้กันบ้างครับสำหรับเกม Angry Grand Run นะครับเนาะเป็นเกมที่แบบอือหือดูครั้งแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังมีกะอัปเดตพัฒนามาเรื่อยๆครับทุกคน ก็ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถโหลดเล่นได้นะครับเนาะเป็นเกมที่แบบสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย